วิจารณ์สนั่น นุ่นวรนุชร้องเพลงเสียงไม่ผ่าน FC แห่ส่งกำลังใจ หลังนางเอกตัวแม่นุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดี สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมในรายการวาไรตี้ชื่อดังของจีน Ride the Wind สองพันยี่สิบห้า ทางช่องแมงโก้ทีวี ด้วยลุคที่สวยสง่า และรอยยิ้มที่สะกดใจ ในรอบเปิดตัวเธอได้ร้องเพลง พิง ของนนทนนท์ทั้งภาษาไทยและภาษาจีน ซึ่งเป็นความท้าทายอย่างมาก แต่เธอก็สามารถทำได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามหลังจากการออกอากาศเทปดังกล่าว ได้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับความสามารถในการร้องเพลงของนุ่นในบางมุม อาทิ เสียงร้องยังต้องฝึกฝนเพิ่มเติม การเลือกเพลงอาจไม่เหมาะสมกับเสียงและทักษะของเธอ เมื่อก่อนนุ่นร้องเพลงได้ดีกว่านี้ ถึงแม้จะมีเสียงวิจารณ์ดังกล่าว แต่แฟนๆ ส่วนใหญ่ยังคงให้กำลังใจนุ่นวรนุช โดยมองว่านี่เป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาและแสดงศักยภาพในด้านอื่นๆ นอกจากนี้แฟนๆ ยังชื่นชมความพยายามและความตั้งใจของเธอในการเรียนรู้ภาษาจีน และร้องเพลงในภาษาจีน โดยมีการแสดงความคิดเห็นที่ให้กำลังใจ อาทิ สวยมาก เป็นตัวแทนของดาราไทยที่สร้างความประทับใจ ความพยายามนับว่ายอดเยี่ยม รายการ Ride the Wind สองพันยี่สิบห้า เป็นรายการวาไรตี้โชว์ที่เชิญนักแสดงหญิงจากทั่วโลก มาร่วมแสดงความสามารถทางดนตรี และการแสดงต่างๆ